นี่คือพื้นที่ลุงแขกขายของนี่ โอ้ผักปัง เลือกเห็นผักปัง ผักปัง นี่ ผักกาดสร้อย โอ้ย นี่ครับ แบบบ้านๆของจริง ส่วนร้านหนึ่งมีสองสาขาครับคุณเออ เออสองสาขาครับนี่นะครับตัวจริงเสียงจริง เยี่ยมยอดผักบ้านบ้านเราครับมีครับมีพริกมีอะไร สิบบาท ลุงแขกก็อยู่ด้านโน้นลุงแขก สองสาขาครับเมืองครับ เป็นขายได้มือหนึ่งกับ พันห้าถึงสามพันที่เคยดูในคลิปครับสุดยอดครับนะครับ คุณป้าครับสุดยอดจริงๆขายดีครับผักบ้านๆเห็นไหมครับเยี่ยมยอด นี่ยาย เอ้ยตัวเอา เอาอันสั่นก็ได้ครับมันยังอ่อนมา เอาสองมัดมะเขืออันหนึ่ง ผักบ้านๆ นี่ นี่ครับ คุณยายคุณป้า เยี่ยมยอดอ่ะ เอามะเขือนะหาแถมอีกอืมคุณยายแถม ครับตัง เยี่ยม ลุงแขก